ก็สวัสดีครับ พบกันอีกแล้ว อ่ะ อันนี้เป็นคลิปที่ตั้งชื่อคลิปว่า คลิปคำถามยอดฮิต เพราะว่าถามกันมาเยอะมากในไลน์ซึ่งมันได้คำตอบแบบเดิมๆอ่ะ มันมีอยู่ 3-4 คำถามที่เป็นคำถามยอดฮิตนิยมมาก ถามเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนกันช่วยกันมาถามหรือเปล่า อ่ะ 3-4 คำถามนั้นมีอะไรบ้าง คำถามยอดฮิตแรก พี่คะ ที่แปะปุ่มพี่อะซื้อจากที่ไหน เห็นที่แปะปุ่มนี่ไหม สติกเกอร์อะ คือ จะตอบแล้วนะ พี่อะไปซื้อสติกเกอร์อะไรมาก็ได้อะ สติกเกอร์ที่มันเป็นพื้นแบบมันๆหน่อยเหมือนกันน้ำเคลือบๆลายอะไรก็ได้ จะลายคิตตี้โดเรมอนอะไรก็ได้ ตัดให้มันเป็นวงกลม ให้มันดูแบบโอเคกับปุ่ม แค่นี้เอง พี่ตัดให้มันเป็นวงกลมอะแล้วพี่ก็กันไว้เพราะอะไรรู้ไหม บางทีเราใส่กับไอ้ housing standard case อะมันกดไง แล้วมันกัดทำให้ปุ่มมันเป็นรอย แล้วตอนใหม่ๆอะเราก็เป็นคนรักของใช่ไหม เราก็เลยทำมันกันไว้ แต่ตอนนี้มันค่อนข้างที่จะเยินเกินที่เราจะแปะแล้วแหละนะครับ อันนี้คือคำถามแรกนะ ต่อมา คำถามที่2 ชุดเซ็ตจากร้านดังค่ะ พี่ว่ามันคุ้มไหมคะ มันจะมีร้านอยู่ร้านหนึ่ง เป็นร้านที่ดังเกี่ยวกับ GoPro รู้แน่นอนถ้าเอ่ยออกไป ให้เดากันเอง หรือไปหาตาม Google มันจะมีชุดอุปกรณ์ GoPro ชุดเซ็ตคุ้มค่าของเขา เป็นชุดขายของเขาอะที่เป็น signature ของร้านเขา มันคุ้มไหมคะ ราคาเท่านี้ ตอบคำถามแล้วนะ ก็จะบอกว่า คือมันเป็นชุดที่โอเคแหละ สำหรับราคาที่เขาบวกรวมมาทั้งหมด เพราะว่าอะไรรู้ไหม คือชุดเซตเนี้ย มันเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่น บางทีเนี่ย ไม่รู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ว่าอันดับแรกๆเลยเราควรจะมีอะไรก่อน ถูกปะ ทีนี้พอเราตอบโจทย์ตัวเองไม่ได้ปุ๊บอะ เราก็เลยเจอทางสว่างไง เจอร้านนี้เข้าไปปุ๊บ ก็โอเค เข้าใจว่ามันเป็นอะไรที่ ที่นำมาเสนอเรานะ แต่ว่า ถ้าเป็นไปได้แล้วอ่ะ พี่ก็อยากให้เราอ่ะถามตัวเองจริงๆแล้วว่าไอ้ที่เขาแถมมาให้เรามาเราใช้ปะล่ะ เราใช้ไหม ถ้าเราใช้อ่ะเราก็ซื้อ แต่ถ้าเราไม่ใช้แล้วก็บางอย่างเราสามารถแบบหาซื้อเองได้ แล้วก็เลือกเกรดที่มันดีกว่าได้อะไรเงี้ย พี่ก็อยากจะให้เราอ่ะ แยกซื้อกันเองจะดีกว่า ก็ถึงบอกว่ามันอยู่ที่คน สะดวกที่จะซื้อ สำหรับคนที่ไม่คิดอะไรมาก โอเค ไหนๆก็จะซื้อกล้องแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ด้วยไปเลย โอเคมาก กับ อีกแบบนึงก็คือซื้อแต่กล้องก่อน เราค่อยไปซื้ออุปกรณ์ไหม อาจจะ มีโอกาสในการเลือกซื้อได้มากกว่า ซึ่งเดี๋ยวจะแนะนำว่าเราควรซื้ออุปกรณ์ที่ไหน นะครับ แล้วก็ที่ไหน ที่แบบ น่าสนใจ อ่ะ คำถามที่3 พี่คะ ซื้ออุปกรณ์ GoPro จากที่ไหน จะบอกว่าถ้าเกิดใครติดตามพี่มาตั้งแต่คลิปแรกๆอ่ะ พี่จะซื้อผ่านทาง eBay มาตลอด เพราะว่าตั้งแต่พี่เริ่มเล่นแรกๆอ่ะมันไม่มีขายในไทย ในไทยนำเข้ามาน้อยมาก แล้วก็พอนำเข้ามาราคาจะสูง ทีนี้เนี่ยพอตอนนี้นำเข้ามาแล้วอ่ะ ราคาก็สูงเหมือนเดิม เพราะอะไร เพราะว่าคนเริ่มนิยมมากขึ้น ถึงบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะพี่ซื้ออุปกรณ์ใน eBay ฉะนั้นถ้าจะถามในเมืองไทยใช่ไหม ว่าตอนนี้ที่ไหนอ่ะมันถูกหรือที่ไหนมีขายเยอะ ก็จะบอกเลยว่าถ้าที่ไหนมีขายเยอะเนี่ย มี เยอะสุดนะที่เดินหาได้ก็คือมี Fortune กับพันทิปที่เห็นนะครับ มาบุญครองไม่แน่ใจ เพราะยังไม่ได้ไปล่าสุดนะครับ ฝากไว้เรื่องไอ้มาบุญครองอ่ะ ที่พี่เคยรีวิวไม้ monopod ใช่ไหม ไอ้ตัวเนี้ยพิกัด พี่จะบอกว่าไม่ต้องไลน์มาถามแล้ว เพราะว่ามันไม่มีแล้ว มันหมดนะครับ ร้านเขาหายไปไหนแล้วด้วยก็ไม่รู้นะ ล่าสุดที่ไปเดินมา ฉะนั้นเนี่ยไม่มีแล้ว แล้วก็คือตอนนั้นที่พี่ทำอ่ะ ที่บอกว่าจะบอกพิกัดอ่ะ เพราะว่าช่วงนั้นน่ะ มันเป็นช่วงที่อุปกรณ์ GoPro ในไทยมันยังมีน้อย พี่ก็เลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้ไปซื้อไม้ได้ในราคาถูกด้วย แต่ทีนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยเขามีนำเข้ามาเยอะแล้วหลายร้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกร้านใน ตามร้านอุปกรณ์กล้องทั่วไป นะ ที่เป็นของ GoPro แท้ก็มี หรือจะเป็นพวกตามร้านอุปกรณ์คอม ไอ้พวก ตาม Fortune พันทิปอะไรเงี้ย เดินเดินวนปะปายอ่ะ มันจะมีวนๆกัน ฉะนั้นเนี่ย พี่ถึงบอกว่า ตอนนี้มีตัวเลือกเยอะนะครับ มีหลายที่ หรือเราลองดัดแปลงก็ได้ที่พี่บอกเอาไม้พวก monopod ของ มือถืออ่ะใช่ไหมเอามาต่อกับหัว tripod adapter อ่ะหมุนเกลียวแล้วก็ใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดเป็นไอ้พวกหัว ของไม้มือถือทั่วไปอ่ะมันจะไม่ใช่หัวแบบนี้ถูกไหม อ่าฮะมันเป็นแบบหมุนเกลียวโอเค นะครับ อันนี้คือคำตอบที่3อ่ะ ก็เป็นว่าขอขอบคุณที่เข้ามาดู คลิปคำถามยอดฮิตนี้นะครับ หวังว่าจะมีคนแอดไลน์มาคุยกับพี่เป็นคำถามใหม่ๆนะ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กันนะ แต่ถ้าเกิดใครยังเข้ามาถามในไอ้คำถามยอดฮิตเดิมๆ เพื่อถามละเอียดขึ้นหรือว่าถามแบบเดิมอีกเนี่ย พี่ก็ ตอบไปเท่าที่สั้นๆแล้วกันนะ ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับผม